ชอบครับ ชอบเพราะว่าแบงค์ชอบทำอะไรแบบ เราอยากหาอะไรใหม่ๆมาให้แฟนคลับได้ชมได้ติดตามกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบงค์รู้สึกว่าเราลิเกเราแสดงทุกคืนอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่ทุกคนได้ชมแบบเป็น routine แหละ แต่ ก็เลยอยากมีเพลง อยากมีคอนเสิร์ตให้ทุกคนได้เหมือน ดูอะไรใหม่ๆครับและแล้วแบงค์เชื่อว่าคือแบงค์ชอบ และก็เชื่อว่ายังไงแฟนคลับทุกคนก็ต้องชื่นชอบเหมือนกับเรา
อืมอย่างตอนนี้คือลิเกก็ใกล้จะเรียกว่า เปิดไปพักฤดูกาลแล้ว
ก็ใกล้จะได้หยุดไปเที่ยวครับ
อืม อ่า
นะครับถึงช่วงที่แบบทุกๆปีครับเป็นหยุดประจำปีเที่ยวต่างประเทศ
อ่า อืม ปีนี้ไปที่ไหนนะญี่ปุ่น
นาน
ก็จะได้ไปหรือเปล่า
<laughs>
ก็ลุ้นอยู่แผ่นดินไหว
วางวางไว้กี่กี่วันแบงค์
เออ
รอบนี้เป็นมีสองทริปครับ
อ่ะ
อ่าช่วง ต้นเดือนไปยุโรปครับ อันนั้นก็ไปทำงานทำงานแล้วก็มีเที่ยวนิดหน่อยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ช่วงปลายเดือนก็ plan ไว้ว่าจะไปญี่ปุ่น แต่ก็ดูสถานการณ์อีกทีนึงครับ ไม่กล้าจองอะไร
เออ อัปเดตอยู่เรื่อยๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อย่างเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้พักสักทีหนึ่งทำงานหนักมาทั้งปี
ไป
หรืออยากทำงาน
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ไม่
แต่พักแค่คณะหรือเปล่าแต่เราไม่ได้พัก ใช่ไหม
จริงๆก็ มันก็เหมือน ช่วงทำงานคือแบงค์เป็นคนชอบทำงานอยู่แล้วเรา
อ่า
อ่า
ก็ทำทำเพราะว่าพอเราทำงานอะไรเงี้ยครับ เราก็ได้เก็บเก็บอ่าเก็บเงินอะไรเงี้ยไว้รอ รอให้มันแบบสุกงอมเต็มที่ครับ
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนให้เต็มที่เลยไปช้อปปิ้งไป relax อะไรเงี้ย
อืม
ก็ดีใจแล้วครับที่ใกล้จะได้พัก
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่ถามถึงทริปญี่ปุ่นหน่อยดิว่าหนูได้เช็คอะไรหรือสภาพอากาศหรือสิ่งที่เขาดำนงทำนายอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนล่วงหน้าไหมหรือว่าซื้อไว้ก่อนนะตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดไหม
แผ่นดินไหว
ยังเลยครับยังยังจริงๆแล้วยังไม่กล้าจองอะไรเลย เพราะว่าข่าวก็มีมาตั้งแต่แบบช่วงต้นปีแล้วอะไรเงี้ยครับมีแบบอ่านั่นนั่นนี่ทำนายไว้แล้วก็ข่าวแผ่นดินไหว
อืม
ที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยในในไทยอะครับก็เลย
รอดูสถานการณ์
ใช่ครับ เราอยากไปเป็นนักท่องเที่ยวไงไม่อยากไปเป็นผู้ประสบภัย
อ่า เออ
อย่างตอนนี้คิวงานยาวถึงปีไหนแล้วแบงค์
ตอนนี้คิวงานเหรอครับ มีไปถึง มีจองนะครับ จองล่วงหน้าไปถึงปีหกสามแล้วครับ ที่แบบเป็นงานประจำปีอะครับ
เจ็ด
สาม
เจ็ดสามเจ็ดสาม
อ๋อเจ็ดสาม
ปีนี้ปีหกแปด
อ๋อใช่ใช่ใช่
แปดแล้วลูก
โอ้ห้าปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
โอ้ตายแล้วยาวมาก
เอาจริงๆเราจะได้ฟังไหมเนี่ยว่าล่าสุดเพิ่งไปมูมาไม่ใช่หรอ
ครับ
งานจะปังกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็ไปขอเรื่องงานนี่แหละครับ
เออนี่แหละ
ขอเรื่องงานขอเรื่องเงินแล้วก็ขอให้มีคนรักแล้วก็ support พวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรไปนานๆใช่ยังอยากให้คนรักเรานานๆอย่าเพิ่งเบื่อกัน
อืมเป็นเป็นยังไงบ้าง บรรบรรยากาศวันทำบุญวันนั้นเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าหลายที่เลย
อิ่มอกอิ่มใจครับ คือเรารู้เลยนะว่า feel ของการที่เราได้เป็นเจ้าภาพอ่ะ รู้สึกยังไง
อืม
รู้สึกแบบอิ่มใจที่แบบเอ้ยเราได้ให้รางวัลแล้วก็จัดงานนู่นนั่นนี่ให้ชาว พื้นที่อะไรเงี้ยครับ ชาวจังหวัดบึงกาฬได้มาชมกันแฟนคลับที่อยู่ทางภาคอีสานได้มาชมมัน
อืม อืม
อิ่มอกอิ่มใจ
อ๋อวันนั้นไม่ได้ไปแบบไม่ได้ไปตั้งใจแค่ทำบุญอย่างเดียวคือไปทำงานเลยด้วย
ครับแล้วหางานเป็นงานแก้บน
อ่า
เป็นงานแก้บนแสดงลิเกถวายองค์ปู่ดำแสนสิริจันทรา
อืม
ที่วัดป่ากินรีครับ
ได้หลังจากนี้ไปต่อที่ถ้ำ
แต่ว่าบท
ถ้ำนาคาใช่ไหม
ใช่ครับพอเสร็จงานแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปขึ้นถ้ำนาคา เป็นครั้งที่สอง
เราจะได้หยุดพักจริงไหมเนี่ย
ก็นั่นก็ เรียกว่าพักผ่อนนะครับไปขึ้นถ้ำ
เออเหมือนจะเหนื่อยกว่าเดิม
ก็ไปของานขอเงินไง
แต่ ก็เป็นการนี่ครับพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเอ้ยเราศรัทธาอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปไหว้ปู่ก็สบายใจครับให้ธรรมชาติฮีลใจเรา
อืม ขออนุญาตอัปเดตถึงพี่อรชร
อ๋อ
เป็นไง
ก็สำหรับพี่ชอนนะครับเหมือนอย่างล่าสุดเลยที่เหมือนเขา ซุดอีกรอบหนึ่งนะครับก็เหมือนแล้วก็ถอดใจแล้วว่าน่าจะทำงานกลางคืนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็คืออาจจะแบบ
อ่า
พี่แบงค์มองกลางหน่อย
ยังยังไม่มี plan ยังไม่มี plan ที่จะกลับมาแสดงงานกลางคืนแต่ว่า
อืม
งานช่วงงานกลางวันอีเวนต์ของพี่อรชรนะครับก็ยังเห็นพี่เขาทำได้อยู่แต่เหมือนเหมือนประมาณว่าอดนอนไม่ได้ พออดนอนมากๆเข้าหลายๆวันนะครับก็จะมีแบบมีอาการครับกับ
อ่า
เนื้องอก
อืม
แต่ก็เหมือนเขาอยากทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่ออยากให้คนหลายๆคนมองว่าเขาเป็นแบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แบงค์
ถูกต้อง เขาก็ คนทำงานมาตลอดทั้งชีวิตอะครับแล้ว เป็นพี่ชอนเขาเป็นคนที่เต็มที่กับการทำงานมากๆเรารู้ได้เลยว่าพอเราร่วมงานเนี่ยรู้แล้วเขาเต็มที่มากๆในทุกๆครั้งแต่ด้วยสุขภาพปัญหาสุขภาพทุกคนไม่อยากให้เกิดแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็
อืม
ก็ต้องสุขภาพก็สำคัญถ้าก็ต้องหยุดงานไว้ก่อนเพราะว่าด้วยตัวพี่ชอนเองก็ยังมีคุณแม่เนาะแล้วก็มีลูกหลานอีกมากมายเลยที่เขาจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
ข่าวพี่ชอนกระทบกับคณะลิเกเราไหมอะเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
พอขาด ขาดเลย
อ่า
ขาดตัวพี่ชอนไปเลย
ไม่กระทบครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ พี่ชอนก็ยังไม่ได้มาร่วมแสดงกับทีมศรรามน้ำเพชรนะครับแต่พอมีพี่ชอนเข้ามาเนี่ยก็เหมือนมาเติมเต็มเป็นสีสันมากขึ้นแต่ช่วงนี้ด้วยปัญหาสุขภาพครับหลายๆคนก็เข้าใจ
อ่า
นะครับและเข้าใจก็เลยให้พี่ชอนเนี่ยพักรักษาตัวให้ให้หายดีก่อน
ครับ
เราก็ยังอยากให้แบบเฮ้ยเขาอยู่กับพวกเราไปนานๆอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าเขาจะต้องได้กลับมาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆหน้าเวทีได้อย่างแน่นอน
อย่างแบงค์ได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือแบบอะไรบ้างไหมครับว่าให้กำลังใจอะไรเขาบ้าง
ก็ให้กำลังใจก็บอกหายไวๆเนี่ยไม่ต้องเครียดครับก็เดี๋ยวพอหายแล้วก็กลับมาแสดงเหมือนเดิมได้
ส่วนเรื่องค่ารักษานะครับของตัวพี่อรชรเองเขามีปัญหาอะไรไหมครับ
เรื่องค่ารักษาเรื่องนี้พี่ชอนยังไม่ได้มาคุยกับแบงค์เลยครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ในในเกณฑ์ที่พี่เขาแบบ
สามารถเอาอยู่
อ่าสามารถเอาอยู่อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็ติดตาม
อัปเดตอาการตลอด
ใช่ ก็ ก็มีไถ่ถามเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่ชอนเขาก็ คือเขาไม่ค่อยชอบบอกว่าเป็นอะไร
เออ
ครับด้วยความแบบขี้เกรงใจเนาะไม่ไม่เคยบอกใครเลยแบบอย่างเล่นเล่นเล่นอยู่แล้ว
แสดงเขาไม่ไม่เคยมารบกวนทางแบงค์เลย
ใช่ครับไม่เคยเลย ไม่เคยมารบกวนแบบหยิบยืมหรือขอความช่วยเหลืออะไร
แสดงว่าถ้าแบบเขาเอ่ยปากหรืออะไรก็ต้องพร้อมจะ support ช่วยเหลือ
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าพี่ชอนกับคุณแม่ดวงแก้วเนี่ยก็รู้จักกันมานานมากตั้งแต่แบงค์ยังแบบเป็นเด็กอยู่นะครับก็ไม่ทิ้งกันอยู่
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอาการอะไรที่มันดูลดลงหรือหนักไปกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับใช่เพราะเป็นสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็น่าจะมาจากอดนอนเนี่ยแหละครับนอนน้อยแล้วบางทีเขาชอบแบบขับรถเอง อ่ามีคนขับมาให้บ้างขับรถเองบ้างขับนานๆอะไรเงี้ยมันก็มีอาการ
ทำให้เกิดอะไรหลักใช่ไหมครับ
ทำให้
พี่แบงค์ครับขออีกหนึ่งเรื่องครับหลายๆคนก็ยังแซวอยู่เลยว่าหล่อขึ้นจมูกพาปังทำให้มีงาน
ครับ
เราหลอก
แน่นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
หลอกขึ้นจริง
รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงเหรอ
ขึ้นคือเรื่องจริง
รู้สึกไม่ผิดหวังครับอ่ารู้สึกว่า
ไม่ผิดหวังที่ไม่ทำมาใช่ไหม
ใช่ครับก็ตัดสินใจถูกครับตัดสินใจถูกกับอ่าล่าสุดนะครับที่ไปทำมาอะไรเงี้ย ก็ดีครับถ้าทำมาแล้วแบบงานเยอะแล้วก็มีคนมาชื่นชอบเนี่ยครับก็ถือว่าเรามาถูกทางแล้ว
ตอนนี้ถือว่าเข้าที่หรือยังครับเพราะก่อนหน้านี้ที่เราอัปเดตกันมาเพิ่งไปทำมาแค่แบบประมาณแค่สองอาทิตย์เองอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนี้มันคือว่าเข้าที่แล้วนะเพราะว่าก็ผ่านมานานมากแล้วครับน่าจะแบบ เกือบเกือบปีแล้วครับ
อืมถือว่าบินไปเกาหลีคุ้มเลยใช่ไหมแบงค์
ใช่คุ้มเลยครับ
ดูงี้ทำนานแล้วเนอะ
ใช่ <laughs> แล้วคิดว่าคุณหมอน่าจะ ไม่ได้กินตังค์ศรรามอีกหลายปี
แสดงว่าไม่มีแผนที่อยากจะทำอะไรเพิ่มใช่ไหมครับเกี่ยวกับใบหน้า
อาจจะ อาจจะเป็นดูเรื่องอื่นครับเรื่องอ่าเรื่องสุขภาพใช่ครับเรื่องผิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าสักเท่าไหร่ครับแต่งหน้าทุกวันก็คือส่วนมากก็จะนอนครับ
เออแต่
นอนบ้าน
แต่ความรู้สึกเราก็คิดว่าจมูกอะไรเงี้ยที่ติดต่อ
เชื่อครับเรื่องเชื่อเราเชื่ออยู่แล้วว่า จริงๆก็ไม่ได้ดูโหงวเฮ้งอะไรมากมายนะครับแต่ดูแค่ว่าถ้ามันพอดีและมันเหมาะกับใบหน้าเราครับมันก็พาให้หน้าเราดูดีขึ้นและเราก็มั่นใจด้วยครับมันเกิดจากความมั่นใจมากกว่า
คนชมเยอะไหมครับ
<laughs>
เยอะอยู่แล้ว
ก็แฟนคลับก็ต้องชมอยู่แล้วครับ
ถือว่าหน้าเด็กลงเยอะขึ้นเหมือนกันเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs>